ได้ข่าวว่าผัวของอีเจ๊ที่โดนถอดจากตำแหน่งเนี่ย ใหญ่ระดับอดีตข้าราชการระดับสูงเลยนะ วงในเขาเม้าท์กันว่าใหญ่มาก ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่อหังกามองหน้าจนพองขนเสร็จแล้ว ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยขนหัวจะลุกไปถึงไหนอะนะ <laughs> ไม่รู้ว่าขนหัวจะลุกไปถึงไหนอะ ปรากฏว่า อะไรวะ เออ อีเจ๊คนนั้นอะนะ มีมานานแล้วนะคะ เอ้า มีมานานแล้วเจ๊ทำไมไม่ไปบอก ไม่ไปบอก ปปช. ปปง. ล่ะ เจ๊รู้มานานแล้วเจ๊ทำไมเจ๊ไม่บอกใครล่ะ เอ้า อีช้อย ช้อยรู้มานานแล้ว ช้อยทำไมไม่บอกใครเขาล่ะคะ ช้อยมาเก็บพะนำงำงึกนะเนี่ย ช้อยไม่เห็นแก่บ้านแก่เมือง เห็นไหมล่ะ ว่าตำรวจเนี่ย เวลาซื้อขายตำแหน่งมา มันก็จะต้องไปนั่งเล่นแร่แปรธาตุ ซื้อขายตำแหน่งเล็กๆ ต่อไป จากนั้นปุ๊บก็จะไปให้ลูกน้องไปเก็บส่วย พอให้ลูกน้องเก็บส่วย จากสาแหรกนั้นจากสาแหรกนี้ เพื่อที่จะเอาไปชดใช้กับสิ่งที่มันเนี่ยไปวิ่งเต้นได้ตำแหน่งมา ก็เลยจะต้องไปนั่งเก็บส่วย มันก็เหมือนนักการเมืองไง นักการเมืองเนี่ยเอาเงินไปซื้อเสียง พอช้อยรับเงินซื้อเสียงจากนักการเมือง อีนักการเมืองก็จะต้องเป็นยังไง ก็จะต้องนะคะไปเอาคืนจากงบประมาณแผ่นดิน ไม่ว่าจะเอาคืนจากค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าอาหารการกิน ค่าอะไรสารพัด บางคนเนี่ยก็ไปเอาคืนจากการอนุมัติผลิตไฟฟ้า บางคนก็ไปเอาคืนจากการอนุมัติสัมปทานที่ดินของรัฐของหลวง บางคนก็ไปเอาคืนจากการอนุมัติ